โจทย์ที่1ข้อที่1ให้ เล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องแรงบันดาลใจวัยเด็ก ของตนเองที่วันแรกจำได้ไหมผมให้อุ่นเครื่องให้เล่าไปแล้วให้ทบทวนที่สิ่งเมื่อ20 กว่าปีมา30 กว่าปีมาหรือ10 40 กว่าปีมาเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรนะครับ ช่วยเล่าให้เพื่อนฟังซ้ำอีกที นะครับว่าแรงบันดาลใจวัยเด็กเนี่ยใฝ่ฝันอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร นะครับ เช่นอยากเป็นหมออยากเป็นนักบินหรืออยากเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง สั้นๆสัก 2-3 นาที แรงบันดาลใจวัยเด็กนะครับผลัดกันเล่าให้สู้กันฟัง ว่าแต่ละคนมีแรงบันดาลใจอะไร นะ อันที่สองนะครับ นี่อันที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งข้อที่สอง แล้วจับพลัดจับผลูท่าไหนมาเป็นครู ช่วยเล่าด้วย แล้วจับพลัดจับผลูท่าไหนหรือเจตนาอย่างแรงกล้าจะเป็นครูอยู่แล้ว ก็เล่าไป ช่วยฟังหน่อยครับ ที่สองแล้วนะครับ บางท่านอาจจะมีเจตนาอยากเป็นครูจริงๆตั้งแต่ต้นแต่บางท่านไม่ได้เจตนาแต่มาเป็นครูอย่างเงี้ย หรือจับพลัดจับผลูมาเป็นครูนะครับ ก็เล่าไปมายังไงถึงมาเป็นครู แล้วไอ้ความใฝ่ฝันวัยเด็กเนี่ยทิ้งไปหรือยัง หรือยังเก็บอยู่แต่ไม่กล้า เอามาใช้ไม่กล้าเอามาทำไม่กล้าปล่อยให้แรงบันดาลใจตัวเองมันงอกงามเติบโตนึกออกไหมครับมันจมอยู่ในดินอย่างนั้นแหละ ก็บอกไปนึกออกไหมบอกกันตรงๆเลยว่าผมไม่เอาแล้วแรงบันดาลใจฝังดินไปไม่เรียบร้อยแล้ว นะแต่บางคนบอกอยากรออยู่นะแต่ไม่รู้จะโตเมื่อไหร่ นะ โอเคไหมครับ นี่สองข้อหรือยัง นะ สามแล้วอ่ะ สองข้อครึ่งก็สองข้อครึ่งนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องเล่าของอาจารย์เองชีวิตตัวเองเนี่ยเห็นวัยเด็ก เห็นการพัฒนามาเป็นวันนี้ และการเป็นวันนี้กับวัยเด็กนี่มันตรงกันไหมหรือมันต่างกันไปและความฝันที่มีอยู่เนี่ย มันลืมไปหรือเปล่า เพราะนี่คือการทบทวน เรียกว่า self knowledge รู้จักตัวเอง ครับค้นพบภายในตัวเอง จะแสดงออกมาไม่หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับนี่ 3แล้วนะ 4อันนี้ดีๆ นะครับฟังดีๆ ภาพอนาคตส่วนตัวของตนเองตอนนี้คืออะไรอีก10 ปีข้างหน้า ช่วยเล่าภาพอนาคตตนเองหน่อยสิอีก10 ปีข้างหน้า อยากเห็นตนเองเป็นยังไงเช่นอีก10 ปีก็ยังหนุ่มแน่น ไม่แก่เลย
ถือไม้เท้า
ยังร่างกายดีแข็งแรงดีนะอย่างโน้นอย่างนี้ก็เล่าไปภาพอนาคตตัวเองอยากเห็นอีก10 ปีข้างหน้าเพราะเมื่อกี้เรามองอดีตนึกออกไหมครับอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แล้วเราต้องมองไปอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย นะอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยอยากเห็นตัวเองก่อนนะ อยากเห็นตัวเองเป็นยังไง ร่างกายจิตใจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เล่าไปภาพอนาคตอีก10 ปีข้างหน้าคือปี 2566 ภาพอนาคตของตนเองในปี 2566 อยากเป็นยังไง personally ส่วนตัวตัวเอง ทั้งร่างกายจิตใจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็เล่าไป นะครับ โอเคไหม
เจอนี่ก่อน
ข้อ3แล้วนะและข้อ4แล้ว ข้อ4แล้วนะ
นี่สาร
ข้อ5ภาพอนาคตของครอบครัว เมื่อเห็นตนเองแล้วต้องเห็นครอบครัวตัวเองด้วยครอบครัวของอาจารย์นี้อาจจะกินความถึงญาติพี่น้องก็ได้นะ ไม่ใช่กินมีพ่อแม่ลูก นะครับอาจจะนึกถึงญาติพี่น้อง เพราะบางคนครอบครัวใหญ่บางคนครอบครัวเล็กอาจารย์ก็ว่าไป ภาพอนาคตของครอบครัว และ ญาติสนิทมิตรสหาย เราไม่ได้คิดถึงตัวเองอย่างเดียวแล้วคิดถึงครอบครัวคิดถึงญาติสนิทมิตรสหายอยากเห็นภาพอนาคตเหล่านี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างเรา กับพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือเพื่อนฝูงเป็นยังไงอาจารย์ลองว่ามาสิอยากเห็นเป็นยังไงนะครับ ข้อที่5แล้วใช่ไหม สุดท้าย ภาพอนาคต ของชุมชนที่อาจารย์อยู่เนี่ย ชุมชนที่อาจารย์อยู่ หรือตำบลที่อาจารย์อยู่ จะเป็นในเขตเทศบาลนอกเขตเทศบาลก็แล้วแต่ตำบล ท้องถิ่นที่อาจารย์อยู่อยากเห็น เป็นยังไงภาพอนาคตที่ปรารถนา เช่นบางที่เคยเจอน้ำท่วมมหาศาลโอ้โหตายเลยเนี่ยอีก10 ปีข้างหน้าสงสัยไม่ให้มีน้ำท่วมแล้วอะไรก็ว่ากันไปนึกออกไหมครับต้องนึกถึงชุมชนที่เราอยู่ด้วย นะ เพราะท้ายที่สุดชีวิตของเราเนี่ย มันหนีไม่พ้นกับ ชีวิตชุมชนหรอก จริงไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเริ่มจากอดีตปัจจุบันและไปในอนาคตของชุมชน โอเคครับ นี่คือทั้งหมดนะ ทีนี้กระบวนการเล่าเนี่ยอาจารย์อาจจะเล่ากันทีละข้อเล่ากันไปเล่ากันมานะครับแล้วแต่ ข้อหนึ่งคนนี้ว่าไงคนนี้ว่าไงแชร์กันทีละข้อ ข้อ2ทีละข้อก็ได้หรือจะเล่ารวดเดียวคนเดียว5ข้อเลยก็ได้และอีกคนก็รวดเดียว5ข้อก็ได้ตกลงแล้วแต่สไตล์นะครับ